ไม้จิ้มลูกชิ้น อันนี้เป็น หน้าไม้ภูไทนะครับ หน้าไม้ภูไทจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไม้พยูง ไกผมทำใหม่ แล้วก็คันนี้ผมเอา ไม้ไผ่ ทำใหม่นะครับ คันเดิมมันหักเป็นหน้าไม้โบราณก็เก็บมา สมัยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับนี่ไม้พยูงอันนี้คือคันมันหัก ก็เลยมาทำใหม่ เนี่ยเอาไม้ไผ่ทำ ก็ไม่รู้ว่าใครทำแล้วไม่รู้ว่าอายุกี่ปีแล้วนะครับ ก็คงจะนาน เดี๋ยวยิงให้ดู ก็ จะยิงต้นมะม่วงนะครับโดยใช้ ไม้จิ้มลูกชิ้น เนี่ยไม้จิ้มลูกชิ้น ยิง3ดอก ก็เป็นไม้ใหม่ คันเป็นไม้ใหม่ ก็ถือว่าไม่แข็งนะครับ ไม้จิ้มลูกชิ้น เป็นของเล่นนะครับ ของโบราณ ไปดูกัน เข้า2ดอก ระยะก็3เมตร 3 เมตรได้นะครับไปดูกัน เนี่ยเล็งตรงนี้แหละ นี่คือไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับ เล็งตรงนี้ หลุดมานี่หลุดมานี่ <laughs>